ฟ้าใสมีแมวชื่อว่าจับฉ่าย ทั้งสองรักกันมากและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน วันหนึ่งฝนตกหนักจนน้ำท่วมทั่วหมู่บ้านฟ้าใสโชคดีถูกคนช่วยเหลือไว้ได้ แต่จับฉ่ายกลับหายไปไม่มีใครเห็นจับฉ่ายเลยฟ้าใสนั่งเรือตามหาก็ไร้วี่แวว จนน้ำเริ่มลดจับฉ่ายหิวมากจึงไปขอปลากินเพื่อประทังชีวิต แต่เมื่อคนเห็นก็ไม่พอใจเขาเลยตีจับฉ่าย จับฉ่ายกลัวมากวิ่งหนีสุดชีวิต จับฉ่ายต้องไปหาอาหารในถังขยะกินทั้งสกปรกและเหม็นมาก แต่จับฉ่ายไม่มีทางเลือก ทุกวันจับฉ่ายจะออกเดินทางตามหาบ้านแต่ก็พบกับความผิดหวังทุกครั้ง ส่วนฟ้าใสเธอเสียใจมากเธอออกตามหาจับฉ่ายทุกวันเช่นกันแต่ก็หาไม่เจอเลย จับฉ่ายไม่รู้จักการล่า มันมีเพื่อนเป็นหนูจับฉ่ายแบ่งปันอาหารกับหนูจนมันเริ่มผอมลงมาก มันใช้ลมหายใจสุดท้ายออกตามหาฟ้าใส แล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงมันได้เจอกับฟ้าใสทั้งสองกอดกันร้องไห้ด้วยความดีใจการรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว